ทหาร ปส.สกัดจับ 4 หนุ่มลำปางพร้อมยาบ้า 6 แสนเม็ด เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2563 เวลา 02:50 น.เจ้าหน้าที่ทหารร้อยม.3 ชกม.4 กองกำลังผาเมือง ส่วนที่กำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่บก.ปส.3 บช.ปส.ปช.ข่าวพิเศษ ตามที่ได้รับรายงานว่าจะมีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด แอบลักลอบลำเลียงเข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจึงวางกำลังตามเส้นทางถนนหลวงหมายเลข 1249 อำเภอฝาง ดอยอ่างขางบริเวณกม.ที่ 8 พิกัด NB 103918 บ้านแม่งอนน้อย ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จนกระทั่งถึงเวลาดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นรีโวสีดำ ทะเบียนผจ.2179 เชียงราย โดยมีโครงเหล็กบรรทุกของด้านหลังกระบะรถ ลักษณะต้องสงสัยตามที่แหล่งข่าวรายงาน จึงได้ส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อขออนุญาตตรวจค้นรถเป้าหมาย หลังจากการตรวจค้น พบผู้ต้องสงสัยเป็นชายจำนวน 4 คน มีผู้ขับขี่และผู้นั่งโดยสารอีก 3 คนในรถยนต์คันดังกล่าว ตรวจค้นอย่างละเอียดภายในรถพบยาบ้าของกลาง แอบซุกซ่อนในกระสอบปุ๋ยหลากสีจำนวน 4 กระสอบ วางอยู่บริเวณที่พักเท้าในห้องโดยสารหลังแคปจำนวน 3 กระสอบ และบริเวณที่พัก เท้าเบาะนั่งโดยสารข้างคนขับขี่จำนวน 1 กระสอบ นับรวมยาบ้าได้ทั้งหมดจำนวน 600,000 เม็ด ทราบชื่อผู้ต้องหาทั้ง 4 1 นายคาอูแสงคำอายุ 18 ปี เป็นคนขับ นายจโบลอยยะอายุ 48 ปี นายนิยมแสงคำ นายณัฐวุฒิแซ่กลอายุ 15 ปี ซึ่งโดยผู้ต้องหาทั้ง 4 คนมีภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่บ้านห้วยทราย หมู่ 7 ตำบลต้นผึ้ง อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้นำผู้ต้องหาทั้ง 4 คนพร้อมของกลาง มาทำการสอบสวนที่บก.ปส.3 บช.ปส.เพื่อจะได้ขยายผลหาเครือข่ายยาเสพติดที่จับได้ในครั้งนี้มาดำเนินคดี อรยา ไหมมามูล นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ฝึกงานข่าว ศูนย์ข่าวแม่สายนิวออนไลน์ สำนักข่าวเบาะแสภาคเหนือ รายงาน